ร่วมจัดไปโดยไทยประกันชีวิต ไฮลักซ์รีโว ผลิตภัณฑ์ไมโล 3 in 1
กลับสู่เบรกที่ 3 ค่ะ Here we are ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีพี่แชมป์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีวิวครับผม รวบรวมเรื่องราวความฮาทั่วโลกมาอยู่ในช่วงนี้นะครับ
ใช่แล้ว ในเบรกนี้เลยเต็มๆ
ไม่ต้องถามแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ
ต้องเริ่มที่วิวก่อนอยู่แล้ว
น้องสาวสุดสวยของเราเนี่ยระดับนางงามเนี่ยนะฮะเขาจะมีคลิปแบบฮาๆมา
แน่นอนแต่วันนี้จะเป็นคลิปแบบอึ้ง
อึ้งก่อนเหรอเอาแบบฮือก่อนนะอาจารย์
นี่ ฮืออะไรฮืออะไรของ
ฮือเลย
ผมก็มีฮือวันนี้
ใช่บางคนเนี่ยร่างกายอาจจะไม่ครบ32ใช่ไหมแต่ว่าจิตใจเขาเนี่ยเต็มเกินร้อยเลย
โอ้โห
คลิปนี้เนี่ยจะมาสอนให้แบบว่าคนที่แบบว่าครบทุกอย่างเนี่ยมีกำลังใจในการทำงาน
รู้ได้ไงพี่ครบทุกอย่าง
เอาค่ะอะไร ไม่ครบ32เหรอ
<laughs> ลองไปชมดูครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ นี่ค่ะเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะที่ร่างกายไม่ครบ32แต่ว่าตีปิงปองแข่งกับคนที่ คนปกติ
ที่ใช้ปากคาบนะฮะ
ใช้ปากคาบไม้ปิงปองค่ะแล้วก็ตี
เดี๋ยวขอดูอีกทีขอดูอีกทีขอดูอีกทีนี่คือการแข่งขันปิงปอง
ใช
และอีก่ฝั่งหนึ่งคือคนปกติใช่ป่ะ
คนปกติใช่ค่ะแล้วใช้เท้าเสิร์ฟลูกปิงปองด้วยนะคะตั้งแต่เริ่มแรกดู
นี่โอ้โหนี่
โอ้
ลงทุนมากไม่ใส่รองเท้า
คือใช้เท้าคีบขึ้นมาแล้วก็ตี
เฮ้ยสุดยอด
แล้วก็ตบเอาสิ ชนะด้วยชนะด้วยเป็นยังไงโอ้โหใช่เก่งจริง
ชนะด้วย นี่ถือไม่ธรรมดาเพราะว่า เป็นนักกีฬาที่นอกจากจะไม่ครบ32แล้ว
จิตใจอยู่ที่ใจ ค่ะ
เวลาซื้อรองเท้าประหยัดดีอาจารย์
ทำไมฮะ
ซื้อข้างเดียว
เมื่อกี้เห็นไหมเขาใช้ข้างเดียวไงเพราะว่าอีกเท้าหนึ่งเขาต้องแบบว่าเอาไว้จับลูกปิงปอง โยนไปแล้วปากอ๊อฟอย่างงี้
ประหยัดเพราะว่าซื้อข้างเดียว
ฮะ อันนี้เนี่ยถือว่าดูแล้วเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับมนุษย์ดีๆอย่างเรา
ค่ะ ดีดี
ครับ
ดีแล้ว
ครับมีครบมีครบมีครบ
ถูกต้องอ่ะไปที่อาจารย์บ้างวันนี้แพ้แน่นอนไม่ต้องกลัว
ค่ะ
ไอ้วันนี้ไม่เข้ามาแบบอึ้งๆผมก็มีอึ้งเหมือนกันคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเรื่องของสูง
ของสูง
คือ
ของสูง
สูงที่ไหนเนี่ยอาจารย์
นี่ก็อยู่ปกตินะคะ
นี่ ดูฮะคุณผู้ชมฮะ
เป็นสุนัข
นี่เป็นสุนัขนะครับและเดี๋ยวดูครับว่า เขาจะวิ่งได้สูงแค่ไหน
โอ
ค่ะ
ข้างบนมีห่วงดู
้
อุ้ย
สเต็ปครับ
ธรรมดาโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว
ดู
2 เมตร
นี่ตัดต่อปะเนี่ย
ไม่ได้ตัดเห็นไหมดู
อุ้ยเกือบ 3 เมตรปะเนี่ย
แล้วไปคาบลงมาดูมหัศจรรย์ไหมฮะ
คาบลงมาด้วย
แต่ว่าเจ้าของต้องช่วยพยุงตอนลงมานะต้องจะได้ landing soft ๆไม่งั้นเดี๋ยวขาหักนะครับ
โอ้โห
นี่ คือสุดยอดความพยายาม ของสุนัขตัวนี้
เป็นไงโอ้โหสุดยอด
ไต่กำแพงสูงจริง
นี่มีปิงปองนี่มีสุนัขคุณมีอะไรวันนี้โจโจ้จุดุย
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมมีทั้งสุนัขมาสู้กับอาจารย์ด้วยนะฮะแต่สุนัขของผมเนี่ยนะครับเป็นสุนัขที่เรียกได้ว่ารู้ยิ่งกว่าคนอีก
เหรอ
เวลาสมมติว่าอาจารย์เลี้ยงสุนัขใช่ไหมคุณผู้ชมทางบ้านก็จะมีแบบน้องหมาอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
เวลาเราทานอะไรอย่างเงี้ยมันจะมองว่า
มองเหมือนอยากกินไง
อยากกิน แต่สุนัขที่วันนี้ผมคัดมาเนี่ยนะครับเป็นสุนัขที่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเวลาที่อยากกิน
อ่า
วันนี้ครับผมจะพาทั้งอาจารย์แชมป์นะครับคุณผู้ชมแล้วก็น้องวิวเนี่ยไปดูฮะถ้าเรียกแบบบ้านๆเรียกหมาเขิน
อืม
เนี่ย
แบบพยายามเมินไม่สนใจว่าเราไม่หิวนะ
ถูกต้อง
แต่ก็อยากกินแต่ก็ไม่พอ
นี่ ลองสังเกตคุณผู้ชมลองสังเกตดูน้องหมาที่บ้านคุณจะมีอาการแบบนี้หรือเปล่า
น่ารักจังเลย นี
ฉันไม่ได้อยากกินของเธอหรอกเชื่อ
่
นี่ฮะดูแต่ละตัวนะครับ
นี่ เป็นหลายตัว
นี่
มอง
เขา
ว่า
นั่นน่ะ
เรียกสุนัขมีฟอร์มนะเนี่ย
จริงๆเนี่ยใจเนี่ยแบบอยากกินมากแต่พอเจ้านายหันไปมองปุ๊บไม่ไม่ไม่เราเป็นสุนัขที่ดี
อยากกิน นี
ไม่
่
ไม่สนไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่กิน
สน
ไม่
ไม่กิน
ไม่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 ฉันไม่อยากกินของแกหรอกเธอ
นี่
ดูตัวนี้ฮะตัวนี้ชัด
ตัวนี้เราตั้งใจมากนี่
ไม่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 อยากกินไม่อยากกิน คือจริงๆเนี่ยสุนัขพวกนี้ผมว่าน่าจะถูกฝึกมาเป็นอย่างดีนะฮะเพราะว่าเวลาที่เจ้านายมองเนี่ยเหมือนกับรู้ไงว่าเฮ้ยถ้าเกิด
หลบสายตา
ไป acting อะไรมากเนี่ยเดี๋ยวเจ้านายด่า อย่างนี้ไม่ไม่ไม่อยากกินไม่อยากกินไม่อยากกิน ให้คุณผู้ชมเนี่ยลองไปสังเกตสุนัขที่บ้านดูก็ได้
บ้านผมไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนอ่ะ
ค่ะ
ของบ้านอาจารย์
เป็นยังไงคะ
บ้านผมถ้าหันไปมองมันกระโดดขึ้นมากินเลย
เป็นยังไง
กระโดดเลยอะค่ะ
นี่ของผมไม่มีคำว่าเกรงใจนะฮะ
จริงเหรอ
จัดไป
เหมือนกันที่บ้านผมน้องหมานี่ก็ไม่มี
หมาจัดไปค่ะ
ผมทานอะไรให้ตายก็มันก็ไม่อยากกินเพราะหมาบ้านผมกินแต่แกนทิชชู่
จริงเหรอ ถึงว่าไม่โตสักที
ระวังโดนเข้ามาด่านะฮะ
ของเล่นของเล่น นะฮะอีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
ตอนเด็กๆเคยเล่นไหม
อะไร ฟองไอ้บับเบิ้ล
ฟองลูกโป่ง
คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยรุ่นกันแบบรุ่นเดียวกับเรานะฮะก็จะมีแบบใช้แชมพู
รุ่น
แล้วก็เป็นกลมๆแล้วก็เป่ามาเป็น
ผสมน้ำนิดหน่อย แล้วก็เอาหลอด
เป่า
กลมๆ
กาแฟเป่าปูดอย่างนี้
เล่นๆ แต่ก็จะเป็นลูกไม่ใหญ่มากลูกเล็กๆ
ใช่แต่วันนี้ครับลืมภาพเหล่านั้นไปนะฮะอาจารย์ที่เคยเห็นลูกฟองสบู่เนี่ยใหญ่สุดลองกะดิประมาณเท่าไหร่
โอ้ยใหญ่สุดแค่นี้ก็ใหญ่แล้ว
ใช่ความรู้สึกเราประมาณนี้ก็
เอามันนิ้วไปจิ้มให้มัน
ใช
เอางี้ดีกว่า
แตก
่
ประมาณ เท่ากับ ใหญ่อะ
อ่ะ
นี่ฮะอาจารย์ดูครับ
อืม นี่ใหญ่มากนะพี่แชมป์เท่าตัวคนได้เลยนะ
นี่คือของจริงนะครับผม
แล้วทำไมให้มันใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โหนี่
น่าจะใช้ฟองสบู่
เหมือนแมงกะพรุนบินได้นะฮะ
ถูก
ใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆ
โอ้โห
นี่ไม่ใช่เรียกว่าฟองสบู่ธรรมดานะถ้าใหญ่ขนาดนี้
เขาทำยังไงอ่ะ
เขาเรียกฟองสบู่ ถ้าเล็กๆเรียกฟองสบู่ใหญ่ๆอย่างนี้เรียกอะไรวิว
พวกสบู่
ถูกเห็นไหมฮะอาจารย์เนี่ยคลุมตัวเด็กได้ประมาณเป็นหมู่บ้านอ่ะ
อืม
อืม
คือไอ้ใหญ่ขนาดนี้ผมไม่ค่อยสงสัยเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับไอ้ตัวอุปกรณ์ที่แบบเอาไว้ต้านลมใช่ไหม
อืม
อืม
แต่ทีเนี้ยที่สงสัยเนี่ยน้ำยาอะไรที่เขาใช้แล้วมันอยู่ได้ยาวขนาดนี้
นะ
เห็นไหม
อ่าแล้วเด็กก็ชอบน้องมันใหญ่มาก
นะฮะนี่แตกทีเนี่ยเด็กต้องไปอาบน้ำเลยนะ
เปียกอะ
เปียก
ครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งดีเขาชอบมีอะไรใหญ่ๆกันนะอันนี้น่าจะฟองสบู่ใหญ่ๆนะ
อ๋อ
ถูกต้องซึ่งพี่ไทยของเราเนี่ยต้องบอกว่าเก่งมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับคือช่วงก่อนเนี่ยผมอยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
อ๋อ เขาใช้น้ำยาล้างจาน
อ่า
เขาจะทำอะไรใหญ่ๆซึ่งแบบว่าเป็นแบบว่า
ค่ะ
Guinness Book World of Record เลยของเขาเนี่ย
เออ
ทำสถิติโลก
ไส้อั่วใหญ่ที่สุดในโลก
เป็นยังไงอะพี่โจใหญ่มากวะ
ก็ไส้อั่วใหญ่มากไงซึ่งประเทศอื่นเนี่ยถามว่ามีไส้อั่วไหม
ไม่มี
แล้ว เข้าใจ
ครับบางครั้งเนี่ยจริงๆสิ่งที่ดีสุดไม่จำเป็นต้องใหญ่สุดนะคุณภาพ
ใช่
ว่าอร่อยหรือเปล่า
สำคัญกว่า
ถูกต้อง
วันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ช่วงหน้านี่
อ่า ใช่แล้วค่ะ ต้องติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
น่าสนใจ ช่วงหน้าทอล์กโชว์พบกับ3ซุปตาดังจากทีมเมืองทองยูไนเต็ดกับประเด็นควันหลงหลังเกมที่บุรีรัมย์เปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไนเต็ดจะเข้มข้นสนุกกวนมันขนาดไหนห้ามพลาดครับ